มีผู้กล่าวว่าการที่สอนว่าตายแล้วสูญนั้นเป็นการชี้ทางให้ฆ่ากันโกงกันทำนองจะเล็งให้เข้าใจว่าท่านอาจารย์สอนอย่างนั้น นี้จะว่าอย่างไรครับ
เอ๊ะทำไมจะเล็งว่าอาจารย์สอนอย่างนั้น ก็ว่าตายแล้วสูญมันเป็นมิจฉาทิฏฐิของเดียรัจฉีอื่น ที่เขา เห็นว่าอย่างนั้นมันชวนให้ฆ่ากันโกงกัน มันก็ได้มันอาจจะจริงตามเขาว่าก็ได้ที่มันไม่เกี่ยวกับเราเราไม่ได้สอนว่าตายแล้วสูญ แล้วก็ไม่ มีส่วนที่จะเกี่ยวที่จะพูดด้วยจะเกี่ยวข้องด้วยว่ามันสอนกัน ว่าควรจะสอนอย่างนั้น เราสอนเรื่องทำดีๆทำชั่วชั่ว จนกว่าจะไม่อยากดีไม่อยากชั่วก็สอนเรื่องเหนือดีเหนือชั่ว เรื่องตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูญนี่มันเป็นความเห็นที่ เห็นผิดแล้วว่าออกมา เราก็ยืนยันว่ามันแล้วแต่เหตุปัจจัย มันจะตายดีหรือเกิดดีมันก็ต้องทำเหตุปัจจัยที่ดี อย่าทำเหตุปัจจัยที่ชั่ว และตัวปัญหาที่แท้จริงของพระพุทธศาสนาอยู่ที่ว่าต้องการจะไม่เวียนว่ายตายเกิด จึงไม่มามัวมาพูดว่าตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูญให้มันเสียเวลา พูดว่าทำอย่างไรมันจึงจะไม่เวียนว่ายตายเกิด นั่นก็คือหยุดไอ้ความคิดว่าตัวตนเสียอย่ามีความคิดว่าตัวตน ให้มันเป็นเพียงไอ้การปรุงแต่งของสังขารทั้งหลาย เมื่อไม่มีตัวตนแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะเวียนว่ายตายเกิดเหลืออยู่แต่การปรุงแต่ง ของสังขารทั้งหลายเป็นกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท ถ้าเป็นตามธรรมชาติแล้วมันไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีดีไม่มีชั่วไม่มี น่ารักไม่น่ารักไม่มีที่ว่าบุญหรือบาปมันเป็นต้น มันมีแต่กระแสแห่งอิทัปปัจจตา อย่าไปเห็นว่ามันเป็นบุญหรือเป็นบาป มันไม่เป็นอะไรทำนองนั้นมันเป็นแต่กระแสแห่งอิทัปปัจจตา ใครไปพูดว่าตายแล้วเกิดตายแล้วสูญกับ กระแสอิทัปปัจจตาคนนั้นมันก็โง่เองนะ เพราะมันไม่มีความเป็นอย่างนั้น มันไม่มีตัวตนในกระแสแห่งอิทัปปัจจตา แล้วมันใครจะตายใครจะเกิดใครจะบุญใครจะบาปใครจะนรกใครจะสวรรค์มันก็ไม่มี เรื่องปฏิจจสมุปบาทหรืออิทัปปัจจยตามีความสำคัญสูงสุดประเสริฐที่สุดอย่างนี้ คือเป็นเรื่องที่ทำให้มองเห็นว่าโอ้มันไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลไม่มีบุญไม่มีบาปไม่มี นรกไม่มีสวรรค์ไม่มีอะไรมีแต่กระแสแห่งอิทัปปัจจยตานี่ เป็นหัวใจของพุทธศาสนาสูงสุดไม่มีพุทธไม่มีศาสนาไหนเปรียบเทียบ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสว่าอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเป็นตัวแท้ของพุทธศาสนา เป็นอาทิพรหมจรรย์ จึงมีคำตรัสว่าผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาทในตอนนี้ว่าการเห็นธรรมในพุทธศาสนานั้นคือเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต ผู้ใดเห็นเราตถาคตผู้นั้นเห็นธรรม ท่านพยายามเห็นธรรมที่แท้จริงก็จะเห็นพระตถาคต เห็นธรรมที่แท้จริงคือปฏิจจสมุปบาท นั้นความจริง ของปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละคือพระตถาคต เราอาจจะเข้าถึงพระตถาคตได้ หรือเป็นพระตถาคตเองก็ตามใจ เพราะการเข้าถึงปฏิจจสมุปบาท คือการตรัสรู้ปฏิจจสมุปบาทนะ ตามแบบของพระพุทธเจ้านะคือการถึงพระพุทธเจ้าเข้าถึงพระพุทธเจ้ามีจิตใจเหมือนพระพุทธเจ้า ต่างกันแต่ว่าเราต้องเรียนคำสอนจากพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้เองมันมีเท่านั้น แล้วเรื่องตายแล้วสูญเราไม่ได้พูดเป็นเรื่องของเดรัจฉีอื่นไม่ใช่เดรัจฉีนี้